กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกม CSR Racing นะภาคที่หนึ่งอันนี้เป็น mod เมนูนะครับผม ว่าวัน go play โอเค อันนี้เป็นเกมแนวขับรถแข่งรถผมตั้งปุ่มมันเนี่ยโอเคตั้งไว้อยู่ space มันต้องแบบเป็นสีเขียวป่ะสีเขียว ก็กดโอเค ต้องเป็นสีเขียวเหรอ อ๋อต้องเป็นสีเขียวนะครับเป็นเกมแนวแข่งรถแบบ drag นะครับหนึ่งหนึ่ง ครับภาพสวยมากเกมนี้ คือเป็นเกมเก่าแต่ว่าภาคสองนี่คือพัฒนาแบบก้าวกระโดดมากโอเคเรามาเช็คดูว่า มีอะไรเราทำโหมดนี่เป็นแข่งนะครับปานะ ที่จะข้ามมากเลยไอ้การแข่งเนี่ยเพราะเราเล่นไปแล้ว แต่เราก็ไหว นี่ไงชนะแบบใส่ไข่ครับผม easy แล้วเราเปิด mod ไปจัดการหน่อยดิ Eliminate Mechanic Tuning โอเคของดีเว้ย ของดีของดี Go default Cat default เฮ้ยนี่ปรับได้ด้วยเหรอ เชื่อว่าปรับเงินได้ด้วยครับ โปรอย่างโหดเลยว่ะโอ้ย โปรโคตรโหด นี่ไงล่ะโอ้โห เก้าเก้าเก้านะครับโอเค แล้วทุกอย่างไม่ราคาหนึ่งบาทหมด สภาพ มันจะโหดไปไหน เอามาเลยโหดๆคันดีๆสุด John Cooper Works นี่ล่ะหนึ่งดอล หนึ่งเหรียญทองว่ะ รถราคาหนึ่งเหรียญทอง ก็อัพเลย เฮ้ยผมอยากเปลี่ยนเสียงเพลงว่ะ เปลี่ยนเสียงเพลงยังไงอะ มาไม่มีให้เราปรับเซต setting อะไรเลยทีนี้ เดี๋ยวช่างแม่งแล้วกันปะรีบเลย รีบเรีบปิดคลิปไปครับผมลุย นี่ดูแสงเงาครับผมเกมเก่านะแต่ว่าภาพมันดูแบบมันก็ดูแบบแสงสวยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบดูแบบสมจริงอะไรมาก ภาพสวยสมจริงไม่เหมือนกันนะ ไปครับผม เลือกได้ดีสีเขียว สีเขียวโอ๊ยช้าช้าช้า สีเขียวสวยอะ นี่ ใช้แบบ easy นะรถเรา แต่เมื่อไหร่มันให้ผมแบบ ไอโปรไฟล์ โอเค ไม่มีให้แบบ setting หรอ เกมไม่มี setting จริงเหรอ Car Dealer อ๋อเป็นรถแบบยี่ห้อด้วยนะ จี ที สาม จี ที สาม มาดิว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวดูกัน โอ้โหแต่ละคันนี่ต้องเติมว่ะ เติมหมดเลยปะเนี่ย พระเจ้า ใครจะไปเติมวะ โอ้มีออดี้นะครับมีเบอร์รี่ มี บี เอ็ม ดูกติปกติมาชมหน่อยสิ มีคันเดียวด้วยนะครับเปลี่ยนสีได้ด้วย ไม่สามารถซื้อได้ เฮ้ยเกมนี้มันค่อนข้างที่จะแบบ รถก็ไม่ได้แบบหาหาง่ายขนาดนั้นนะถึงเราจะแบบมีเงินแต่ว่าเราซื้อไม่ได้นะครับ แต่คันนี้สวยวะจัดมาดิ มีสองสีนะครับสีเทากับสี จัดมาเลย custom ได้นะครับ paint ก็มีสองสีนะจะไป paint อะไรล่ะ มีแถบไปซื้อมีแถบให้เราแต่งด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลายแบบเท่ๆอุ้ยโอ้โหลายอะไรเนี่ย จัดมาดิ เราก็ไปซื้อเอาเองนะครับอยากได้แบบอุ้ยแต่ว่าวันนี้ชอบอันนี้ว่ะแต่ชอบแถบสองสีนะเนี่ย แบบเนี้ยเท่ดีนะครับ โอ้โหอันนี้ ใช่เลย ไปผมเราไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะเฟี้ยวแค่ไหนนะครับไป ผมจะปิดเสียงเพลงมากเลยตัวลิขสิทธิ์ แต่เจอพี่น้องรถนี้ไม่ต้องแข่งไม่ต้องไปอัพอะไรซื้อมาพี่ก็ขับได้เลยอ่ะ ผมแรงเกินนะ เอาที่ไหนเดียอิตาลีเอา ยู เค ก่อนแล้วกันมา ขอยัดทัวร์ ยู เค หน่อย จิฟฟี่แจ็ค เจอเลยน้องจะจัด คันแรงของพี่ คุยอะไรกันเนี่ย อ่า ต้องใช้รถอันนี้เหรอเอ๊ะจับมาดิ ต้องแต่ง ซื้อรถมาแล้วก็อัพเวลนะครับ แล้วเราแต่งสียังไงเนี่ยเอาได้ป่ะครับไปผมลุย รถที่ซื้อมาสุดท้ายก็ไม่ขับนะเพราะว่า มันจำกัดรถ อ่ะ มาดิ มาดิจะแค่ไหนกันเชียววะ มันจะแค่ไหนกันเชียววะ โอ้โหชนะแบบ easy ครับผมเพราะประมาณนี้เกมนี้ใครอยากลองเล่นนะเล่นเพลินได้นะชิวๆได้นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยละกัน คลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็รอติดตามนะคลิปนี้สวัสดีครับผม